โอ้มาตรฐาน
โอ้เบอร์ช่วงล่างมามีหอดโบกี้ปะ
เออมีพ่อโบกี้อีก
มาตรฐานกว่าของเสียแซมอีกนะ เสียแซมไม่มุดนะ
ต้องลงไปปลดอีกเลยต้องลงไปปลด เอาสร้างอันนี้ลงเลยวะรวมกันเลยวะ
ของเสียแซมได้มุดไหม
เออ เทเลอร์มาแล้วครับ
โอ้ผมมีดีเอลอะ
เออ ใส่บนละครับไอ้หมูเจ้าถอยไป
เอาไปเหยียบบีวะ
ปิ๊กปิ๊ก ล่องคันนี้วะ ไอ้ล่องวะ ล่องแม่ ก็สิหัก เอาสมหวังมาหรอบ่
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังเลยเนาะ ฮะ ถอยหลังขึ้น
ปลาแล้วปลาเรา
มาแล้วเอิ้นปลาเหลามาแม่
อันนี้ส่งมือปืนมาก่อน ปลาเราส่งมือปืนมา ลองโจร
เอาไอ้อาร์ต ขึ้นเลยกึบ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  สับเปลือประกาศครับขึ้นครับอืม ขึ้นเทเลอร์เสียบปีกครับ เจ้าของประกาศครับขึ้น ถ้าเกี่ยวได้นี่มันจะเป็นอะไรที่ สุดยอดมากเลยนะครับหรือลงทั้งคันขนาดนี้ ต้นโค่นมันมาซ้ำกันวะ เนาะ เออ เป็นเส้นเลยเนี่ย เอ่อต้องมีคนคอยบอกครับ อันนี้เขาเชื่อมน็อตไปเห็นอย่างวะน้ำแตกไหม เออ กวดขี้ต้มบอก มันอาจจะได้กวดนี่อย่างน้ำหมองนี่ ขึ้นเหยียบเทรลเลอร์ครั้งแรกครับ ตั้งแต่จอดสมมา อึ๊บ อ๋อ พอดีเลย
ขายบอลรถเทเลอร์
<laughs>
ปิ๊กปิ๊กเศร้าเศร้าเงาเลยนะ เงาเลย
ก็ดีเลยว่ะ
อืม ติดหนวด
ได้ปะเด็กเด็ก ไอ้รีโมทก็รีโมทดิล่ะ
อื้อส้นพอดีเลยว่ะ
เอ้า
เข้ากันกึบ
ก่อนแห้งเลย
ไปไหนบ่เนี่ย
เศร้าเงาเลยนะเศร้าเงา เงา
ปั๊มปั๊มไอ้ปลายยางเด้อ เจ้าหูอยู่ว่าหน้าข่อย
เอา
ปลายยางปลายยาง
ห้องน้ำที่หลังร่วง
ไอ้เช่าก็คือรถ
เอาย
มันมันมัน
กูกูโลกเลยมาดี
จะเลยคือ
เออหะไปเลยวะ
ไปเฮ้ยเขาก็ต้องตามไปดอกให้มันมันที่ห้องไหนมัน เขาต้องไปนะ มึงเจ้าวิชัยโอ้ยเดี๋ยวกูไปมันรอให้มันเกี่ยวเลยนะ แต่กูว่าให้มึงขับไป
ไปกับผู้ดำบ่
ไปไหนไปโอเคเข้ามาแล้วแอน
น่าแต่ย่ำใด
ฮะ <coughs> มาแต่มื้อเช้า
แอนยังเข้ามา แอนยังเข้ามา
เอาโอเคครับพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ